สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำคืนนะคะ วันนี้นะเราก็มาคุยกันอย่างสบายๆนะคะ กับประเด็นที่ว่า มีความคิดเห็นอย่างไรที่ ในโลกอินเทอร์เน็ตมีการกล่าวว่ามีบุคคลบางกลุ่มนะคะ บางกลุ่มนะ เน้นว่าบางกลุ่ม กล่าวว่า แพทย์แผนไทยหรือแพทย์แผนทางเลือกอื่นๆ หรืออ่าหมออนามัยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ควรใช้คำว่าหมอ ไม่ให้เรียกตัวเองว่าหมอนะคะ แล้วก็ไม่ให้คนไข้เรียกว่าหมอด้วย อันนี้นะคะ ตามความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ขอบอกก่อนว่าตัวเองนั้นเรียนจบแพทย์แผนไทยมา แล้วก็เรียนวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตนะคะ แล้วก็เอ่อเรียนแพทย์แผนปัจจุบันที่ต่างประเทศมาด้วยนะคะ Doctor of Medicine ซึ่งก็ได้เห็นนะคะ การทำงานได้คือตัวเองได้ฝึกงานด้วยนะคะ แล้วก็ได้ทำงานในทั้งสองบทบาทนะคะ ในฐานะแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์แผนปัจจุบัน ในความคิดเห็นของตัวเองนะคะ ไม่เห็นด้วยเลยนะคะ ที่จะไม่ให้เรียกแพทย์แผนอื่นๆ ที่ไม่ใช่แพทย์แผนปัจจุบันว่าหมอ เพราะอะไรรู้ไหมคะ อันดับแรกเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ตามพระราชบัญญัติวิชาชีพแพทย์แผนไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะ ก็มีระบุไว้อยู่ชัดเจนนะคะ ในแขนงที่เรียกว่าเวชกรรมไทยนะคะ ก็คือมีหน้าที่เป็นผู้ที่ประกอบโรคศิลปะที่ ประกอบวิชาชีพในการตรวจวินิจฉัย นะคะ แล้วก็รักษานะ มันมีคำว่ารักษาอยู่ใน อยู่ในพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ ก็หมายความว่าผู้ที่ให้การรักษาบำบัดรักษา คนไข้คนป่วยก็ควรจะถูกเรียกว่าหมอถูกไหมคะ แล้วก็มันก็เรียกได้ตามกฎหมายด้วยค่ะ ไม่ผิดกฎหมายใดๆนะคะ มีกฎหมายรองรับ มีพระราชบัญญัติ มีประกาศอะไรจากสภาการแพทย์แผนไทย อันนี้ไม่พอนะคะ ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานก็ได้ระบุไว้ชัดเจนนะคะ ว่าหมอเนี่ยสามารถใช้เรียกในผู้ที่ บำบัดรักษาคนไข้ได้ แล้วหมอเนี่ยมีอีกในหลายความหมายเลยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ เช่น หมองู หมอดู อะไรอย่างนี้นะคะ หมอตำแย หมอทำขวัญ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วหมอที่เป็นคำกริยาก็มีนะคะ เช่น ไอ้หมอนั่น ไอ้หมอนี่ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีหมอที่เป็นคำนามอีกแบบหนึ่งที่ใช้เรียกปลาชนิดหนึ่งว่าปลาหมอด้วย เพราะฉะนั้นคำว่าหมอนั้นน่ะ ตัวดิฉันเนี่ยไม่รู้สึกที่จะว่าควรที่จะจำกัดอยู่กับคนใดคนหนึ่ง หรือแพทย์แผนปัจจุบันเท่านั้นนะคะ และแพทย์แผนไทยหรือแพทย์ทางเลือกอื่นๆนะ ในกฎหมายเขาก็เขียนไว้ชัดเจนว่า พระราชบัญญัติผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทย สองห้าห้าหก ใช่ไหมคะ มีคำว่าแพทย์นะคะ การเรียนการสอนก็ใช้คำว่าแพทย์ ตำราก็ชื่อว่าตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะคะ ตำราในการเรียนการสอนแพทย์แผนไทย มีหนึ่งเล่มชื่อว่าตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์นะคะ แล้วก็มีตำรามากมายเลยนะคะ จากกองประกอบโรคศิลปะนะคะ ก็ใช้คำเรียกขาน ผู้เรียนแพทย์แผนไทยว่าแพทย์ว่าหมอนะคะ ยังมีทั้งจรรยาแพทย์ อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อยากจะจำกัดคำว่าหมอคำว่าแพทย์ไว้ที่แพทย์แผนปัจจุบันนั้น ก็ควรที่จะ ไป แก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ชำระตำราทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไปแก้ที่ ราชบัณฑิตยสถานด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะ เราก็ไม่ว่าการใครที่อยากจะเรียกเราว่าหมอหรือไม่หมอก็ไม่เป็นไร ตัวเราเองอ่ะก็ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าต้องการที่จะให้ทุกคนมาเรียกหมออยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราเห็นว่าในกฎหมายของการแพทย์แผนไทยนั้น สามารถมีมีเขาเรียกว่ามีความคุ้มครอง คุ้มครองผู้ประกอบวิชาชีพอยู่ ดังนั้นก็เหมือนกับเป็นการแบบ จะเรียกว่าเรียกเรียกร้องสิทธิ์มันก็ไม่เชิงอะค่ะ ก็คือไม่ได้ถึงกับเรียกร้องสิทธิ์นะคะหมายถึงว่า ผู้ประกอบวิชาชีพ แพทย์แผนตะวันออก หรือแพทย์แผนโบราณอะไรเงี้ยแพทย์แผนไทย แพทย์แผนจีน มีสิทธิ์ มีศักดิ์และสิทธิ์ที่จะใช้คำว่าแพทย์ว่าหมอได้อย่างเต็มภาคภูมิอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เอาจริงๆแล้วอะบทบาทแพทย์นะคะ บทบาทหมอที่อยู่ในดินแดนของสยามประเทศนี้หรือประเทศไทยเนี่ยมาแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ ก็เป็นแพทย์แผนไทยนี่แหละค่ะ ที่ เป็นผู้ที่ มีบทบาทในการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพรักษาผู้ป่วยชาวไทยเรามาตั้งแต่สมัยตั้งแต่ตั้งกรุงสยามสุโขทัยมาเลยนะคะ ซึ่งการแพทย์แผนตะวันตกหรือว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยก็เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนี้เองนะคะ โดยมีหมอฝรั่งคนแรกนะคะ ที่เป็นมิชชันนารีที่เราเคยรู้กันนะคะ หมอบัตเลอะไรอย่างนี้ก็เข้ามาเผยแพร่ศาสนาด้วย แล้วก็เอาการแพทย์ตะวันตกเข้ามาด้วย และเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในครั้งแรกนั้นที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงตั้งศิริราชขึ้นมานะคะ ก็เป็นการสอนเปิดสอนแพทย์แผนไทยนะคะ เป็นการเรียนการสอนแพทย์ครั้งแรกก็คือสามปีก็คือเรียนรวมกันนะคะ ทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันเป็นหลักสูตรที่เรียนอยู่ด้วยกัน แล้วก็แพทย์ที่รักษาอยู่ในศิริราช ครั้งแรกก็เป็นแพทย์แผนไทย เพราะฉะนั้นจึง จึงยังไงอ่ะไม่อยากจะให้แบบไปด้อยค่าใครอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ความสมัครใจของผู้ป่วยละกันนะคะ ว่าจะไปรักษากับแพทย์แผนปัจจุบัน หรือจะไปรักษากับแพทย์แผนไทยเนาะ ถ้าเกิดแบบคนไข้ที่จะแบบว่า prefer ที่จะต้องการรักษากับแพทย์แผน ตะวันออก เออแพทย์แผนตะวันตกก็แล้วแต่คนไข้เป็นสิทธิ์เลือกของคนไข้เนาะ ในส่วนตัวจะเรียกว่าหมอหรือไม่เรียกว่าหมอก็คือไม่ไม่ซีเรียสเลยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเลย แต่ว่าก็คืออยากจะเล่าเท่านั้นเองเนาะ แล้วก็ บรรพบุรุษของของของตัวตัวพี่เองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคน แล้วก็ รวมทั้งคนที่มาบอกว่าไม่ ไม่ไม่ไม่แพทย์แผนไทยไม่มีสิทธิ์เป็นหมอเนี่ย พี่ก็เชื่อนะคะว่าบรรพบุรุษของเขาก็คงจะต้อง เกิดมาจากแพทย์แผนไทยการผดุงครรภ์ไทยหรือที่เรียกว่าหมอตำแยนี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่ามาทะเลาะกันเลยเนาะ เราก็เห็นแก่ประโยชน์ของคนไข้เป็นหลักดีกว่าเนาะ แล้วแต่ว่าเขาอยากจะเลือกรักษา จะรักษากับใครรักษาแนวใดมันก็เป็นสิทธิ์ของคนไข้เนาะ วันนี้ก็ฝากแค่นี้ละค่ะ ก็อย่าทะเลาะกันเลย เราก็มีกันอยู่แค่นี้เนาะ ถ้าคนไทยไม่รักกันแล้ว ใครจะมารักเราล่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ